นี่นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะฮะที่บ้านนะนะที่บ้านลูกค้านะฮะ เห็นไหมครับร่องรอยเนี่ยนกเต็มไปหมดเลยนะฮะนี่ครับ ตรงนู้นก็มีนะฮะ นกมาทำรังนะครับมาทำรังอยู่ใต้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มาอยู่กันเต็มไปหมดเลยนะฮะ นู่นนะฮะเห็นไหมครับนู่นก็ยืนยืนคอยอยู่นะฮะ อ่านะฮะนั่นนะฮะยืนอยู่นะฮะ ก็เจอปัญหานะครับนกเข้ามาทำรังแล้วก็ถ่ายมูลนะฮะขี้เต็มไปหมดเลยนะครับบนหลังคาเนี่ยนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็ลงไปในรางน้ำข้างล่างด้วยนะฮะ นี่ลองมาดูนะฮะข้างล่าง นี่นะครับใต้แผงนะฮะเห็นไหมฮะมีรังนกอยู่ฮะนกเดินอยู่นะครับนั่นนะครับมาทำรังฮะเดินอยู่นั่นนะหลายตัวเลยครับสองสามตัวนะฮะ เข้ามาอยู่กันเต็มเลยนะฮะ อันนี้ให้ดูนะครับสภาพใต้ใต้แผงนะฮะที่นกมาทำรังอยู่นะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะอ่าเดินอยู่ตรงนู้นนะฮะ แล้วก็ถ่ายมูลเต็มเลยนะฮะ นี่นะครับมายืนเกาะกันนะฮะนก อยู่บนหลังคาเนี่ยนะฮะ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้ก็เป็นที่อยู่ของนกไปแล้วนะฮะนกมาทำรังอยู่ นี่นะครับให้ดูนะฮะยืนอยู่ตรงนั้นนะครับก็เจอปัญหานะครับ สร้างความสกปรกนะฮะของบ้านนะครับ นี่นะครับสภาพหลังคานะฮะ เห็นไหมครับร่องรอยเต็มเลยนะฮะนกมาอยู่ มาอยู่แล้วก็ถ่ายมูลนะฮะ นี่ก็เยอะ นี่นะครับ นี่นะครับเยอะไปหมดเลยนะฮะ นั่นยืนอยู่ตรงนั้นนะครับเตรียมที่จะเข้าแล้วนะฮะ นี่นะครับเป็นการติดตั้งนะครับเราก็ตัดแผ่นนะฮะตรงนี้เป็นชุดตะแกรงกันนกนะฮะ ตรงนี้หน้ากว้างมันน่ะจะอยู่ประมาณยี่สิบเซนนะครับซึ่งก็จะพออาจจะเหลือนะครับมันจะมีเหลือขอบอยู่สำหรับแผงโซลาร์เซลล์รูปที่ติดกับบนหลังคานะฮะบินมาแล้วบินแล้วเตรียมตัวจะเข้านะฮะ เตรียมตัวจะเข้าแล้ว ชุดนี้นะครับจะเป็นตัวล็อกนะครับเกี่ยวเข้ากับขอบแผงนะฮะจะเป็นหัวน็อตนะฮะหัวน็อตจะอยู่ตรงนี้จะหมุนได้แล้วก็จะมีจานนะฮะจานซึ่งจะล็อกเข้ากับช่องตะข่ายนี้นะฮะอันนี้เป็นขอที่เราเอาไป นำไปเกี่ยวกับขอบแผงนะฮะเดี๋ยวเราจะสอดเข้าไปนะฮะวิธีการสอดก็คือ เกี่ยวที่ขอบแผงนะฮะ อ่าเกี่ยวแล้วก็ดึงกลับมาดึงมานะฮะ เนี่ยนะฮะดึงมานะครับตอนนี้ก็ หมุนเข้าไปให้แน่นนะฮะ อ่า นี้หมุนแน่นเข้าไปนะครับ มันก็จะ นี่นะครับ เป็นที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านบนชายบนเห็นไหมฮะ อันนี้ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ นี่ แล้วก็ยังพยายามมาวนเวียนอยู่นะฮะ อ่า เนี่ย มาวนเวียนอยู่ตรงนั้นนะฮะ อยากจะมาเข้านะครับ ยัง ยังจำได้อยู่นะครับ วนเวียนอยู่ตรงนั้น นี่นะครับ มาวนเวียนมาเลาะอยู่นะฮะ นี่นะครับ มาวนเวียนนะฮะ บินไปแล้วนะฮะ อันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะฮะ วิวสวยทีเดียวนะฮะ ตรงนู้นมีแม่น้ำด้วยนะครับ เป็นแม่น้ำท่าจีนนะฮะ นะครับ วิวสวยทีเดียวนะฮะ ส่วนนี้เป็นบริเวณชายล่างนะครับ ที่เรากำลังติดอยู่นะฮะ นะครับ ก็ไล่ติดไปเลยนะฮะ จะเห็นนะฮะ นี่นะครับชายล่าง ครับ ก็ต้องไล่ติดไปทุกมุมนะฮะ ที่คือล้อมรอบนะครับ ล้อมรอบกรอบของแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ ที่นกมันจะเข้าได้นะครับ คราวนี้ก็จะหมดปัญหาแล้วนะครับ นกก็ไม่สามารถจะเข้าได้แล้วนะฮะ ไม่งั้นเจ้าของบ้านก็ ต้องมาทำความสะอาดขี้นกมูลนกนะฮะ สกปรกนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะฮะ ก็เจอปัญหากันเยอะนะครับ เรื่องนี้ เรื่องนกนะครับ เข้าทำรังใต้แผงโซลาร์เซลล์นะฮะ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ในการนำไปใช้ งานนะฮะ หากมีข้อสงสัยประการใดนะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ ตามที่อยู่ด้านล่างนะครับ ขอบคุณมากครับ